ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองสี่ศูนย์ คันนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถสวยสภาพบางเดิม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีสภาพพร้อมใช้งาน สีสวยภายในเบาะหนัง แอร์เย็นภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน รถอยู่พระรามสองกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว